ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย 100% มีเกม ROV กาลินชา เปส และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีนะครับชาว
เกมแรกมาแล้วนะครับ แผน 4-2-2 ของเรานะครับ โอ้ ของตรงข้ามก็เอาเรื่องอยู่นะ เด่นเมเน่ด้วย 4-3-3 แอคแท็กเลยนะครับ เน้นเกมบุกนะ เน้นเกมลุก เราเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนนะครับโทนี่โค้ชออกมาทางอองลีนะครับ อองลีว่าไง อองลีโดนเบียดอยู่แล้วยังจ่ายได้นะครับ กุลิตแทงมา วันนี้อองลีป้ายมาแล้วยูเซโมงเอ้ยไม่ใช่ตูเล่ครับ ขออภัยนะ นี่ครับตูเล่นะครับด้วยความที่รูปร่างสูงใหญ่กระโดดดีนะครับ ดูดิ ต้องชมอองลีนะครับ เนี่ยป้ายมาแล้ว ขึ้นเทคตัวเป็นโหม่งอย่างสูงเลย สำหรับยาย่าตูเล่นะครับ ประตูแรกของเขามาแล้วนะ บอลอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ป้ายมาที่วินิ โรนัลโดว่าไงครับ โอ้โห ปาดมาอย่างสวยครับ วินิวางบอลข้ามไปแล้ว โอ้โห จังหวะนี้นะครับทำได้ดีครับ ไม่รู้ว่าเป็นเนเวสหรือว่าเบเคนบาวเออร์นะ ผมก็คิดว่าจะโดนแล้วล่ะ ตัวมันเล็กไง จังหวะนี้แล้วยิงเลยครับ โอ้โห ยิงออกไปไหนครับ วางยาวมาครับ ฟานเดอร์ซา แล้ว โอ้โห หม่งไม่ได้ เอาแล้วกองหลังไปพวดครับ ยังได้อยู่ครับ บอลยังเข้าทางฝั่งตรงข้ามนะ ชาบี้อลอนโซ่ปาดมาให้วินิ วินิปาดมาให้พี่โด พี่โด โอ้โห โดนยายาตูเล่ แต่ว่ายังได้อยู่ครับ วินิ วินิเปิดหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ โอ้โห ยังเอาบอลเอามาเปิดมาให้กับ โอ้โห พี่โดหม่งไปไหนครับเนี่ย เปิดมาอย่างสวย แต่พี่โดหม่งไม่ได้เรื่องนะครับ แล้ววางยาวมาครับ โอ้โห คู่แข่งนะครับ เปลี่ยนแท็กติกนะ ถ้าเสียงนี่คือคู่แข่งเราเปลี่ยนแท็กติกครับ ปาดไม่ดีครับ โดนเนเวสดักได้ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามบีบแล้ว บีบเราเร็วมากเลยนะ จังหวะนี้เราได้เปรียบครับ เราสวนแล้ว โอ้โห พยายามจะอ้อมฝั่งตรงข้ามมานะครับ กุลิตไม่ได้นะ จังหวะนี้ครับ วางยาวมา โอ้โห แต่ ตูรามเร็วกว่านะครับ บอลยังอยู่นะครับ กุลิตว่าไง กุลิตแทงมาให้อองลี อองลีวิ่งกระชากหลุดเอาแล้ว ลูซิโอไปพวดแล้ว โดนอองลีด้วยซ้ายคมๆนะครับ โอ้โห ลูกนี้นะครับ สวยสดงดงามจากอองลีนะครับ
นี่ครับจังหวะแบบ ลูซิโอไปเผลอนะ โดนอองลีกระชากขายเลยนะครับแล้วยิงด้วยซ้ายคมๆนะ โหเรื่องนะครับ โหแล้วฝั่งตรงข้ามนะครับ เน็ตมีปัญหาหรือเปล่านะครับ สำหรับเกมแรกนะผู้ชมดูดิ ความแม่นยำหรือว่าการเนี่ย ครองบอลด้วยนะครับดูดิ ผม เสียเปรียบฝั่งตรงข้ามนะแต่ในเรื่องการยิงเข้ากรอบอะไรเงี้ยผมคมกว่านะครับ เจอกับนานี่นะครับอย่างที่ผมบอกดูดิ มาแผน 4-2-4 นะ แผนนี้คือจังหวะสวนกับบุกโหดมากแต่ว่ารั่วคือรั่วเลยแดนกลาง เราเจอแผนใหญ่นะครับเราจะ สู้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีนึงนะครับแลมพาร์ดมาที่สโค มาที่เฮอร์นันเดสนะครับแล้วโยนมาที่เนเวสเนเวสจ่ายมานะครับพอสโค ออกมาทางเนเวส เน็ตเวดนะครับพูดผิดยูเซยิงหรือเปล่าโอ้โหแล้วยิงเรียบร้อยเลย เป็นประตูเลยนะครับ โหเรียบร้อยนะผมโดนนะครับโดนลูกยิงของยูเซบิโอ ไม่ยิงคมมากเลยตัวเนี้ยเก่ง3โหมดอะยูเซเนี่ย พระเจ้าเมเนด้วยโอ้โหดูดิ คือไม่ส่งอ่ะคือ ถ้าง้างนั่นคือคมลูกดอกอ่ะเพราะว่ายูเซมัน ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเนี่ยมันถนัด2เท้าด้วยไง แต่ไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้นักเตะเราจะแก้เกมได้หรือเปล่านะครับ แทงมาที่ยองลีนะครับ ออกมาที่กุลิตกุลิตว่าไงวางมานะครับแต่วางให้ไม่แม่นนะครับ โอ้เตโอต้องเคลียร์ทิ้งนะโดนบีบนะครับ แล้วเคลียร์มาก็ออกนะครับ อยู่ที่ว่านักเตะผม จะมีวิธีรูปแบบการเล่นยังไงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ ปรับนะ เวลาผมโดนเกม เขาแบบอย่างเงี้ย โดนเกมเขาบุกนะครับ หรือว่าเป็นประตูเนี่ย ผมจะให้นักเตะมันแก้เองนะผู้ชม เดี๋ยวไปดูว่าจะแก้ยังไงนะครับผมเชื่อมั่นในนักเตะผมนะ โค้ชแม่งยิงโอ้โหไม่จ่ายนะครับยิงไปไหนก็ไม่รู้นะ แทนที่จะจ่ายนะครับแต่มันไม่จ่ายนะครับจังหวะนี้ครับสังเกตนะ ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ย นักเตะผมเนี่ย จะมีการบีบละ คือเพื่อจะเอาประตูคืนนะครับ ดูดิแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกแหละคือ ถ้าบีบเยอะแล้วไม่ได้บอลนี่คือรั่วเลยนะ เดี๋ยวปาดมาที่โอ้โหไม่ได้นะกุลิต วางมาที่ตูเล่ออกมาทางกุลิตกุลิตแทงมาตรงกลางนะครับให้กับยูเซยูเซย้อนหลังมาที่ตูเล่ ตูเล่ปาดมาที่องลีนะครับองลีว่าไง องลีแล้วโอ้โหองลีไปโดนแซะบอลนะครับ จ่ายก็จ่ายช้านะ โอ้โหโดนสวนเลยครับแลมพาร์ดยิงเลยนะครับแล้วก็ออก โอ้จังหวะนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเล่นบีบเราเหมือนกันนะ คือเกมนี้มันก็อยู่ที่บอลด้วยครับ ถ้าบอลเข้าทางเราแล้วก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ อองลีวิ่งจังหวะนี้ว่าไง อองลีแล้วยิงนะครับ โอ้โห กลับมาตีเสมอให้นะครับ ในช่วงที่จะหมดเวลาในครึ่งแรกนะครับ โอ้ดูดิ ตามไม่ทันนะครับ เบเคนบาวเออร์ อองลีตัวใหญ่นะครับ ถ้าไปจะไปเบียดนี่ก็ยากเหมือนกันนะครับ ครึ่งหลังนะครับผมเป็นคนเขี่ย ยูเซนะครับให้ตูเล่ ยูเซให้เนเวสวันที่ตูเล่นะครับ อองลีนะครับ จังหวะนี้ปาดมายังสวยครับให้กุลิต กุลิตว่าไงแล้วแม่งยิงเลยนะครับ ไม่ปาดต่อนะ คือยิงเลย ได้ลูกเตะมุมนะครับ แล้วเนเวสเขี่ยมาให้ตูเล่โมง โอ้เรียบร้อยนะครับ1เรียบร้อยนะครับ2-1ขออภัยนะครับ พูดผิดนะ2-1และนำโอ้โหเจ้าเนเวสนะ เปิดมาให้ยายาตูเล่แล้วขึ้นโขกนะครับโอ้โหแล้วตัวประกอบเป็นเบเคนบาวเออร์นะครับ ไปประกบยายาตูเล่อย่างนี้ก็โดน ก็ตัวเล็กกว่านะครับ ยายาตัวสูงไปแล้วคุณผู้ชม ฝั่งตรงข้ามจะแก้แท็กติกไงนะครับ ไปดูกันนะ ตอนนี้เขายังไม่แก้นะ ออกมาที่มูเน่ ให้มาที่ยูเซแล้ว โอ้โห จะยิงเลยนะครับ แล้วไปเล่ยิง โอ้โห ติดเซฟฟานเดอร์ซา โอ้ไม่รู้ว่าปัดได้ไงครับ ลูกนี้มันแรงมากเลยนะทิศทางบอลนะครับ แล้วโยนโซสโคนะครับ ไม่ผ่านนะครับ แล้วไปเข้าทางอองลีนะครับ ขออภัยครับ โรเบโตคาร์ลอสนะครับ อยู่ที่ยูเซนะครับ ป่ามาที่กุลิต กุลิต โอ้โห โดนวิดิตจิ้มแย่มาก่อนครับ แล้วออกมาที่ยูเซนะครับ ยูเซเปิดมาแล้วเคลียร์ไปได้เมาดินี่ แล้วบอลยังเข้าทางอยู่ยายาตูเล่ต้องเขี่ยทิ้งนะครับ เพราะว่าโดนบีบหนัก โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเราบุกโหดอยู่นะคุณผู้ชม โอ้แล้วจังหวะนี้สกัดสวยนะครับ บอลมาอยู่ที่สโคแล้วปาดออกมาที่เนเวส ยายาตูเล่แล้วปาด มาให้กับอองลี อองลีว่าไงครับ อองลีชิปมาแล้ว เบเคนเอ้า โอ้โห ไปฟาวเสียก่อนนะครับ เกือบหลุดอยู่นะครับลูกนี้ นักเตะผมเปลี่ยนตัวเองนะครับ อองลีออกแล้ว ไปพักนะครับ น่าจะหัวแดงแล้ว ส่งสลาตันลงมานะครับ สลาตันก็ ผมมองว่าก็ใช้ได้อยู่นะ ตัวฟรีอ่ะ ต้องรอ108อ่ะ ผมมองว่าจะดีกว่านี้ สแต็กจะดูดีกว่า สลาตันครับ ลงมาแล้วจะยิงหรือเปล่า แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงอยู่นั่นแหละ เลี้ยงไปไหนครับเนี่ย โอ้แล้ว ปาดมาที่ตูเล่โอ้ยจังหวะนี้ครับ เลี้ยงมาเหมือนจะหลอกคู่แข่งแล้วก็ส่งมาย้อนมาให้ยายาตูเล่ยิงครับ แล้วโอ้โห ไม่ได้ลูก โมอีนะครับ เอ้าแล้วฝั่งตรงข้ามนะครับ เกือบเสียบอลแล้วเรียบร้อยนะครับ เป่าจบก่อนนะครับ ไม่มีการทดเวลา ผมก็สามารถเฉือนชนะคู่แข่งสกอร์ไปด้วย2-1ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เล่นจบไป2เกมนะครับ ผมมองว่า แท็กติกกับแผนเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆสำหรับผมนะ แต่สำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมใช้นักเตะคนไหนที่เก่งในหน้า Manager หรือเปล่านะครับ พยายามหานักเตะที่ เด่นๆ Manager อะไรเงี้ย ผมก็เชียร์ว่าจะดีกว่านะ ถ้าเป็นสาย Head to Head เลยแล้วเอามาเล่น Manager มันไม่เหมาะ มันไม่ยิงประตูเลย ก็คือมันไม่ใช่ทางของนักเตะมันประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ชื่นชอบยังไงครับ มีประโยชน์ยังไง ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามช่องผมใหม่ ผมขอแค่1ไลค์แค่นั้นก็เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปให้ผู้ชมรับชมต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
Jack it up.